เอาละครับสำหรับวันนี้พบกับวิเคราะห์บอลกับเฮียก้องกันอีกแล้วนะซึ่งสำหรับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 6 กันยายน 2563 นะครับซึ่งสำหรับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันในฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะเป็นทางสเปนพบกับยูเครนนะ โดยบอลคู่นี้จะเริ่มทำการแข่งขันในเวลา 1:45 น.ไปดูสถิติเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันก่อนนะครับไปเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านอย่างสเปนกันก่อนสถิติเกมหลังสุดชนะ2เสมอ3จากสถิติเกมหลังสุดส่วนสถิติเกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างยูเครนชนะ4เสมอ1จากสถิติ5เกมหลังสุดสถิติเกมหลังสุดของทั้งสองทีมที่เคยเจอกันมา เป็นฝั่งสเปนชนะไป4เกมและอีก1เกมเป็นการเสมอกันไปเมื่อดูจากสถิติแล้วพบว่าสถิติค่อนข้างจะใกล้เคียงกันเลยทีเดียวและไม่ห่างชั้นกันมากมายซึ่งชั่วโมงนี้ทั้งสองทีมฟอร์มกำลังดีเลยทีเดียวแต่สำหรับวันนี้เฮียคิดว่าสเปนน่าจะมาได้นะเพราะได้เล่นในบ้านของตัวเองและตัวผู้เล่นที่ดีกว่ายูเครนมากวันนี้เฮียขอไปที่สเปนสกอร์ที่คาดสเปนชนะ1-0ส่วนในคู่ที่2จะเป็นทางสวิตเซอร์แลนด์พบกับเยอรมนีโดยบอลคู่นี้จะเริ่มทำการแข่งขันในเวลา 1:45 น.ไปดูสถิติเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันก่อนนะฮะเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านอย่างสวิตเซอร์แลนด์สถิติเกมหลังสุดชนะ3แพ้2จากสถิติเกมหลังสุดส่วนสถิติเกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างเยอรมนีชนะ3เสมอ2จากสถิติเกมหลังสุด ส่วนสถิติของทั้งสองทีมที่เคยเจอกันมานั้นเคยเจอกันมาทั้งหมด4เกมเป็นฝั่งสวิตเซอร์แลนด์ชนะไป1เกมส่วนอีก3เกมเยอรมนีชนะไปทั้งหมด3เกมครับเมื่อดูจากสถิติแล้วพบว่าช่วงนี้ฟอร์มของทั้งสองทีมถือว่าไม่ได้ห่างอะไรกันมากแต่เจ้าบ้านวันนี้ต้องมาเจอกับงานหนักคงไม่น่าจะต้านทานไหวและนักเตะของทีมเยือนก็เหนือกว่าสำหรับวันนี้อยากขอไปที่ทีมเยือนเยอรมนีสกอร์ที่คาดเยอรมนีชนะ2-0ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลในวันนี้ท่านใดที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะและถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อๆไป ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมมาถึงช่วงท้ายของเรากันอีกแล้วเหมือนเดิม หากท่านใดที่ชอบความสนุกเร้าใจผมก็มีเว็บกีฬาดีๆที่มีความน่าเชื่อถือมาแนะนำให้นะครับต้องบอกเลยช่วงนี้พวกเขามีโปรโมชั่นดีๆอีกมากมาย สำหรับใครที่สนใจอ่านรายละเอียดด้านล่างคลิปและคลิกที่ด้านล่างคลิปเข้าไปได้เลยนะสำหรับวันนี้กับผมต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ